4. มุทุเป็นผู้อ่อนโยน อ่อนโยนนี่เป็นกริยาทางกาย อ่อนหวานเป็นกริยาทางวาจา มีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า คนที่กล้าหาญที่สุดคือคนที่อ่อนโยนที่สุด คนที่เป็นผู้ดีที่สุดย่อมจะสุภาพที่สุด หรือคนกล้าหาญที่สุดย่อมอ่อนหวานที่สุด คนที่เป็นผู้ดีที่สุดย่อมอ่อนโยนที่สุด นี่เป็นการขยายให้เห็นภาพของผู้อ่อนโยนได้ดีขึ้น อ่อนโยนเป็นกายกรรม อ่อนหวานเป็นวจีกรรม ความอ่อนโยนหรืออ่อนน้อม เปรียบเหมือนรวงข้าวที่เมล็ดเต็มมันก็จะน้อมลง ส่วนเมล็ดข้าวลีบก็จะตั้งโด่ขึ้นไป เหมือนคนที่มีคุณธรรม มีคุณสมบัติมากก็จะน้อมลงมา อ่อนน้อมถ่อมตัวทำนองนั้น แต่ถ้าแข็งกระด้างก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไร ท่านเปรียบเอาไว้อย่างนั้น กิริยาที่อ่อนโยนหรือวาจาที่อ่อนหวาน เป็นเครื่องหมายที่บ่งให้รู้ถึงสภาพจิตใจที่ราบเรียบสงบ ลองเทียบดูว่า เวลาโกรธจิตใจก็ไม่อยู่ในสภาพที่ราบเรียบ อาการทางกายทางวาจาก็จะผิดปกติไป หยาบขึ้น ถ้าจิตใจราบเรียบก็จะอ่อนโยนอ่อนหวาน 5. อนาติมานี แปลว่าไม่ดูหมิ่นผู้อื่น คือไม่มีกิเลสประเภทดูหมิ่น ดูถูก ดูแคลนผู้อื่น ในเรื่องอริยวังสปฏิปทา ปฏิปทาของผู้ที่เดินตามอริยวงศ์มี4ข้อ คือ 1. สันโดษด้วยอาหาร ถ้าเป็นพระก็คืออาหารบิณฑบาต ถ้าเป็นฆราวาสก็คืออาหารทั่วไป 2. สันโดษในจีวรหรือเสื้อผ้า 3. สันโดษในที่อยู่อาศัยหรือเสนาสนะ 4. ยินดีในภาวนา ตอนสุดท้ายท่านจะบอกไว้ทุกข้อว่า แม้จะเป็นผู้สันโดษอย่างนี้ มีคุณสมบัติอย่างนี้ เมื่อไม่ได้ก็ไม่เดือดร้อน เมื่อได้ก็ไม่หมกมุ่น ไม่ติดอยู่ในปัจจัยที่ได้นั้น และไม่ดูหมิ่นผู้อื่น ไม่ยกตนข่มผู้อื่น เพราะคุณธรรมอันนั้น เนวัตตานุกังเสติ โนปรังวัมเพติ ไม่ยกตนข่มผู้อื่น พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนภิกษุบางรูปที่ออกไปบิณฑบาต แล้วก็ได้บิณฑบาตเต็มบาตร ยังได้รับนิมนต์วันรุ่งขึ้นอีก กลับมาวัดก็มาดูหมิ่นภิกษุที่มีลาภน้อย มีอาหารน้อยไม่เหมือนตัว พระพุทธเจ้าก็เปรียบว่าเหมือนแมลงกุดจิขี้ ที่มันกินอุจจาระจนเต็มท้องแล้วปั้นเป็นก้อนกลมๆหอบติดหน้าท้องไว้อีก ไปไหนก็หอบไปด้วย พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงแสดงเพื่อไม่ให้ภิกษุหรือใครก็ตามที่จะยกตนข่มผู้อื่นหรือดูหมิ่นผู้อื่น เป็นข้อหนึ่งในสันตบทหรือธรรมที่เป็นไปเพื่อสันตบท เพื่อจะไม่ดูหมิ่นผู้อื่น แม้ในคุณสมบัติที่ตนมีไม่ต้องพูดถึงไม่มีคุณสมบัติ มีสุภาษิตที่เรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอว่า คนที่เห็นคนเป็นคนนั่นแหละคน คนที่เห็นคนไม่เป็นคนใช่คนไม่ ก็คือว่าเมื่อเราเป็นคนเหมือนกันถ้าไม่เห็นคนอื่นเป็นคนก็ไม่ใช่คนด้วย คือไปด่าลูกน้องว่าไอ้ควายอย่างนี้นะครับ คนที่ปกครองควายจะเป็นใครก็ต้องเป็นควายด้วย บางคนก็ดูหมิ่นผู้อื่นเพราะเห็นว่าเขามีการศึกษาน้อยกว่ามียศน้อยกว่า มีตำแหน่งฐานะน้อยกว่า ยากจนกว่า หรือว่าความสวยงามทางร่างกายน้อยกว่า มีชาติตระกูลที่ต่ำกว่าเป็นต้น ก็ดูหมิ่นเขาด้วยเหตุเหล่านี้ อติมานีคือยกตนข่มผู้อื่น อนาติมานีคือไม่ยกตนข่มผู้อื่น ที่จริงคนที่เขามีการศึกษาน้อยกว่าเราเป็นเพราะว่าเขามีโอกาสน้อยกว่าก็ได้ แต่มันสมองและความเฉลียวฉลาดบางทีก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนที่ดูถูกเขาหรอก ลองดูมันสมองชนบท เด็กบ้านนอกนี่น่าดูนะครับ แต่เขาไม่มีโอกาสได้เรียนพอได้เรียนก็เฉลียวฉลาดเยอะ ที่เป็นผู้ใหญ่บริหารคณะสงฆ์อยู่เวลานี้ก็คนชนบททั้งนั้น แม้แต่ข้าราชการผู้ใหญ่ก็เหมือนกันคนกรุงเทพมีน้อย เพราะฉะนั้น ไม่ควรจะดูถูกกัน ด้วยเหตุที่เขามีการศึกษาน้อยกว่า พระพุทธเจ้าบางทีท่านนั่งเอาจีวรคลุมพระเศียรอยู่ใต้ต้นไม้ มีคนเข้าไปถามพระองค์ว่าตระกูลอะไรชาติอะไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า มาชาติงปุจฉะจรนันจะปุจฉะ อย่าถามเรื่องชาติตระกูลเลย จรนันจะปุจฉะถามเรื่องความประพฤติดีกว่า ที่จริงท่านก็ไม่ได้มีปมด้อยเรื่องชาติตระกูล บอกว่าไฟที่เกิดจากเชื้อต่างๆ แม้จะเกิดจากไม้บ้างแกลบบ้างอื่นๆบ้างมันก็ล้วนแต่เป็นไฟหุงข้าวสุกเหมือนกัน สำเร็จประโยชน์ที่ใช้ไฟได้ มันต่างกันที่เชื้อเท่านั้น อาจารย์ทองขาวเล่าว่า มีเรื่องเล่ากันมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ตอนที่ท่านเรียนที่อังกฤษ ก็ได้ทราบว่าท่านเป็นคนสนุกสนานกับนักเรียนไทย แต่ต่อมาเมื่อท่านได้รับสถาปนาเป็นสยามกุฎราชกุมารท่านก็ไม่ค่อยเล่นแล้ว ท่านก็ชักถือตัว ผู้ที่ดูแลก็กราบทูลมาถึงรัชกาลที่ 5 ว่า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชมีความประพฤติเปลี่ยนแปลงไป ต่อมารัชกาลที่ 5 ก็ได้เขียนโคลงบอกว่า ฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้างอ่อนแก้รือไหว เป็นบทพระราชนิพนธ์ที่ทรงเตือนให้ระลึกถึงว่าอย่าถือเนื้อถือตัว ตอนนั้นรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จไปประเทศอังกฤษ และเป็นวันทรงคล้ายวันประสูติของเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ทรงเอาไดอารี่มาบอกว่าพระบิดาเขียนโคลงให้ในวันนั้น ทรงทราบอยู่แล้วว่ามีผู้ไปฟ้อง หลังจากนั้นมาพระองค์ก็เปลี่ยนนิสัยกลับไปอย่างเดิม เป็นผู้ที่สม่ำเสมอกับทุกคน จนต่อมาได้ครองราชย์เล่นละครแล้วท่านก็ไม่เป็นตัวพระแต่เป็นตัวเสนา เรียกว่าเตือนครั้งเดียวได้ผลไปตลอด นี่เรียกว่าม้าดีนะครับม้าอาชาใน บางคนก็ดูหมิ่นเขาว่ามียศน้อยกว่า ถ้าเขาคิดได้ว่าที่เขามียศน้อยกว่าเพราะว่าเขาทำงานทีหลัง ถ้าเริ่มพร้อมๆกันเขาอาจจะมากกว่าก็ได้ หรือถ้าเขามาเริ่มก่อนอาจจะมีตำแหน่งที่สูงกว่าก็ได้ บางคนแยกตัวไปไม่ยอมกินข้าวกับใคร พวกนี้มีอหังการสูงแก้ไขลำบาก นอกจากไปโดนอะไรแรงๆเข้าจึงจะย้อนกลับมาได้ ในสมัยพุทธกาลนายฉันนะก็อติมานะแรงว่าเป็นผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า ออกบวชก็ตามเสด็จใครสั่งสอนอะไรก็ไม่ฟังนี่ก็คืออติมานีเหมือนกัน บางคนก็ไปดูหมิ่นคนอื่นในเรื่องตำแหน่งฐานะน้อยกว่า ท่านนึกว่าสาขางานที่เขาทำเขาชำนาญมันมีเพียงแค่นั้นเขาก็น้อยกว่าเป็นธรรมดา บางคนนี่คติวิบัติคือเขาอยู่ในที่ที่ตำแหน่งมันมีแค่นั้น แล้วเขาขึ้นไปมากกว่านั้นไม่ได้ ต้องนึกถึงเรื่องนี้ด้วย ว่าเอ๊ะทำไมคนนี้จึงฐานะต่ำต้อย บางทีที่เขาอยู่มีแค่นั้น อย่างเป็นฆราวาส ถึงจะเก่งแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นสังฆราช แม้แต่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะตำบลก็ไม่ได้เป็น ในทางกลับกัน พระเก่งเท่าไรก็เป็นพันเอกไม่ได้มันมีข้อจำกัดอยู่ เพราะฉะนั้น คนที่เขาคิดเป็นเขาก็จะคิดอย่างนี้ก็ไม่ดูถูกใคร อย่างเวลาปรับคณะรัฐมนตรีถ้าถูกปรับออกก็จะทุรนทุรายกัน ที่จริงถ้าเผื่อเขาคิดได้ทั้งสองด้านก็จะไม่มีปัญหาอะไร คือทุกอย่างที่เขาเป็นอยู่มันมีทั้งคุณทั้งโทษ ถ้าส่วนที่เป็นคุณมันหายไปส่วนที่เป็นโทษก็หายไปด้วยมันก็เท่ากัน วันก่อนมีการวิจารณ์เรื่องสมัครผู้ว่า บอกว่านายกรัฐมนตรีแล้วอยู่ๆมาสมัครเป็นผู้ว่ามันไม่เอาไหนอย่างนี้ก็มี การที่ใหญ่แล้วมาเล็กก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือต้องใหญ่เป็นเล็กเป็นแฟบเป็นพองเป็นมันถึงจะอยู่ได้ เรือเวลาน้ำขึ้นก็ขึ้นไปตามน้ำเวลาน้ำลงก็ลงไปตามน้ำถ้าเผื่อน้ำขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นก็จม ถ้าเผื่อน้ำลงแล้วไม่ลงก็ค้างเติ่งอยู่ที่ไหนไม่รู้มันอยู่ไม่ได้ ต้องใหญ่เป็นเล็กเป็นอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ โอ้อย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ในสังยุตตนิกาย ภิกษุทั้งหลายถ้าเธอเห็นคหบดีมั่งคั่งสมบูรณ์เห็นพระราชามหากษัตริย์เห็นใครต่อใครขอให้คิดว่าอย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว ในสังสารวัฏที่ยาวนานนี้ ถ้าไปเห็นคนยากจนเข็นใจคนทุพพลภาพกำพร้ายากจนก็ให้นึกว่าอย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว โดยที่สุด แม้จะไปเห็นสุนัขขี้เรื้อนอย่างนี้เราก็เคยเป็นมาแล้ว มันเพื่อนเก่าเราทั้งนั้นข้างบนข้างต่ำเราเคยเป็นมาแล้วก็เลยไม่ริษยาและก็ไม่ดูหมิ่นดูถูกใคร อาจารย์ทองขาวเล่าว่า ได้ทราบว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเดินไปผ่านเจอสุนัขนอนขวางทางท่านบอกว่า พ่อเจ้าประคุณเอ๋ยขอลูกผ่านไปหน่อยเถอะ คนก็ว่าอ้าวทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะท่านก็บอกว่าไม่แน่หมาตัวนี้อาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็ได้นี่ก็แสดงว่าท่านก็ไม่มีอติมานะ มีอยู่คราวหนึ่งที่วัดของท่านตอนเย็นๆก็จะเตะตะกร้อชาวบ้านไปฟ้องท่านก็เฉย มาวันหนึ่งท่านเข้าวังได้จีวรผ้าไหมมา ตอนเย็นท่านก็เอาผ้าไตรใส่พานไปไว้กลางวงตะกร้อเลยแล้วกราบ บอกว่าโอ้ยพ่อเจ้าประคุณเอ้ยเตะตะกร้อสวยเหลือเกิน ลูกไม่มีอะไรจะให้รางวัลขอถวายไตร ตั้งแต่นั้นพระเลิกเตะตะกร้อเลย นี่คือเอาชนะด้วยอุบาย บางคนก็ดูถูกคนยากคนจน เห็นคนจนก็เหยียดหยาม ถ้าคนที่คิดเป็นเขาก็จะคิดว่าเขาอาจมีดีมีความพยายามเหนือเราก็ได้ แต่เนื่องจากเขาทำงานทีหลังหรือไม่มีมรดกจากบรรพบุรุษก็ได้ ฉะนั้นเขาก็ยังยากจนอยู่ คิดได้อย่างนี้ก็ไม่ดูถูกคนจน ยิ่งรวยนี่คนจนเป็นฐานให้เขา ได้อาศัยแรงงานคนจนเป็นฐานให้ทำอะไรต่ออะไรก็ได้ ถ้าคนรวยเท่าเขาหมดแล้วจะไปจ้างใคร ถ้าคิดเป็นจะมองอะไรได้เห็นชัด ปัญหาอยู่ตรงที่คิดไม่ออก เพราะกิเลสตัวนี้มันปิดหูปิดตาหมด บางคนเกิดมาสวยก็หลงตัวเองแล้วก็ดูหมิ่นคนขี้เหร่ แต่ถ้าเขาคิดเป็นเขาต้องคิดว่า คนขี้เหร่ดีมันทำให้เราดูสวยยิ่งขึ้น และเขาก็อาจมีคุณสมบัติอื่นๆเหนือเราก็ได้ มันอยู่ที่ความคิดเป็น ถ้าคิดเป็นแล้วกิเลสตัวนี้จะลดลงได้ง่าย เพราะในสังคมเราต้องมีคนทุกจำพวก คนกวาดถนนคนขนขยะทำอะไรทุกอย่าง คนขับรถเมล์คนขับแท็กซี่คนเป็นนายกต้องหลากหลาย แล้วแต่ว่าใครจะไปอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง แต่ว่าทุกคนก็ทำหน้าที่ให้สังคมนี้อยู่ได้ ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ ถ้าเขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดอันนั้นแหละคือเกียรติของเขา เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงสรุปเอาไว้ว่า คนจะดีหรือเลวเพราะชาติตระกูลก็หาไม่ได้ คนจะดีหรือเลวก็เพราะการกระทำของตน ดังบาลีว่า นาชัจจาวสโลโหตินาชัจจาโหติพรามโน กัมมุนาวสโลโหติกัมมุนาโหติพรามโน ชาติตระกูลก็เหมือนกัน บางคนก็เกิดในตระกูลต่ำแต่ว่าเขาเป็นบุคคลอาชาไนยได้ เหมือนไฟที่เกิดจากเชื้อที่กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นการคิดเป็นและการไม่ดูหมิ่นผู้อื่นจึงสำคัญ ในสมัยพุทธกาล พระอุบาลีก็เป็นช่างตัดผมท่านราธะก็เป็นคนยากจนพระยสะก็เป็นลูกเศรษฐี แต่เข้ามาบวชแล้วก็กลมกลืนกัน ท่านไม่มีความรังเกียจกันว่าคนนั้นเป็นอย่างนั้นเข้ามาบวชแล้วละลายพฤติกรรมหมด ท่านเข้าถึงหัวใจของพุทธศาสนา ว่าพระพุทธเจ้าเองก็ต้องการปกครองสงฆ์ให้เป็นแบบอย่างของสังคมเป็นสังคมตัวอย่าง จึงไม่ให้มีวรรณะ เหลือแต่ความเป็นสมณะสักยบุตร ในฐานะที่เป็นมนุษย์ เกียรติของมนุษย์เป็นสิ่งที่สูงสุดซึ่งใครจะเหยียดหยามไม่ได้ อย่างคนที่ไม่มีอะไรเลยขี้เมาหยำเป โดยคุณธรรมแล้วเขาไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าลองไปขับรถชนเขาเข้าสิกฎหมายเอาเรื่อง ในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่ง เหนือเชื้อชาติเหนือสิ่งอื่นใดก็มีความเป็นมนุษย์ ต้องให้เกียรติในฐานะที่เขาเป็นมนุษย์ ถึงเขาจะเป็นอะไรไม่เป็นอะไรแต่ศักดิ์ศรีที่เขามีอยู่ก็คือความเป็นมนุษย์ ปัจจุบันมีคำว่าสิทธิมนุษยชน ทุกคนมีสิทธิเสมอเหมือนกันหมด แต่ทางพุทธเรากว้างกว่านั้นอีก คือเวลาแผ่เมตตาจิตจะแผ่กว้างออกไปถึงสัตว์โลกทุกชนิด บอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราแผ่ออกไปจนถึงสัตว์ทุกชนิดทุกจำพวก ไม่ควรจะเบียดเบียนกันให้อยู่เป็นสุข ในกรณียเมตตสูตรมีอยู่ตอนหนึ่งที่พูดเอาไว้ดีที่ว่า นาปโรปรังนิกุเพทะนาติมันเยทะกัตถจินางกินจิ คนอื่นไม่ควรจะข่มเหงคนอื่นในที่ใดๆเลย พยาโรสนาปฏิฆาสัญญา นานยมันยัสสะทุกขมิตเฉยยะ ไม่ควรปรารถนาทุกข์แก่ผู้อื่นเพราะความโกรธความเครียดแค้นชิงชัง ฉะนั้นเราควรจะสวดเมตตาสูตรกัน จะทำให้เรามองเห็นคนอื่นมีคุณค่าเหมือนกันหมด เราใช้คำว่าสัตว์ทั้งหลายคือทั้งหมดใน31ภูมิ ตัวเองรักสุขเกลียดทุกข์อย่างไรคนอื่นก็อย่างนั้น ก็ไม่ควรจะไปรังเกียจรังแกทำร้ายซึ่งกันและกันไม่ดูหมิ่นซึ่งกันและกัน ให้เกียรติตามฐานะของเขาเช่น มีคนใช้อยู่ในบ้านก็ให้เกียรติตามฐานะของเขาไม่ใช่จะไปยกมือไหว้เขา แต่ว่าเราให้เกียรติที่เขาเป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าให้ให้ทานโดยเคารพ แม้แต่ให้กับสัตว์เดรัจฉานก็ให้ด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความเอื้ออาทร ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาไม่ใช่ต้องไปเคารพสุนัขอะไรทำนองนั้น ให้โดยเคารพคือว่ามีจิตใจอ่อนโยนเอื้ออาทรต่อมัน ให้โดยเคารพคือให้ด้วยเมตตาเอื้ออาทร ว่าเป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน มีนายทหารหญิงคนหนึ่ง ตอนเช้าหุงข้าวใส่ถุงมาเต็มเลยขับรถมาเพื่อจะเจอสุนัขที่ไหนบ้าง ถ้าเจอก็จอดรถเอาข้าวไปให้กิน แสดงว่าใจดีใจถึงทำได้ยากนานๆจะมีสักคนนโปเลียนเป็นคนที่ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์มากเลย ท่านอาจจะมาจากระดับต่ำท่านเข้าใจมนุษย์ดีพอสมควร ท่านจะให้เกียรติคนที่ทำงานหนัก พวกกรรมกรเป็นต้นไปเยี่ยมโรงงาน ก่อนจะกลับท่านจะโค้งให้คนงานเป็นการอำลา หรือแม้เวลาเดินอยู่ในวัง ถ้ามีคนแบกของหนักผ่านมาท่านก็หลีกทางให้ มีคนบอกว่าหลีกให้เขาทำไม เขาเป็นคนงาน ท่านบอกว่าไม่ได้ เขาทำงานหนัก คนทำงานเป็นคนมีเกียรติเสมอ หลวงพ่อปัญญานันทะท่านเดินทางไปใต้ ท่านนั่งรอรถไฟอยู่ คนงานที่กวาดทำความสะอาดอยู่ที่สถานีรถไฟบ่นบอกว่าพวกนี้มาทำให้สกปรก ทิ้งเข้าของเต็มไปหมด น่าเบื่อหน่าย หลวงพ่อก็ถามว่า โยมเขาจ้างโยมมาทำอะไร เขาตอบว่ามาทำความสะอาด หลวงพ่อก็บอกว่า แล้วถ้าพวกนี้เขาไม่มาทำสกปรกไว้ เขาจะจ้างโยมมาทำงานไหม นี่ท่านจี้จุดดี ทำให้เขาระลึกถึงเรื่องนี้ได้ ท่านปัญญาสมัยที่ไปพม่ากับท่านโลกนาถ ไปขอพักที่วัดพระไทยด้วยกัน ไม่ให้พัก เลยไปพักที่วัดพระจีน พระจีนต้อนรับดี ที่หลับที่นอนดี ตื่นเช้ามาเลี้ยงข้าวต้มดี พอจะลากลับท่านยกมือไหว้ เพื่อนพระด้วยกันบอก อ้าวไหว้ได้ยังไง เขาเป็นพระจีน ท่านบอกว่าไม่ได้ไหว้พระจีน ไหว้คุณธรรมของท่าน พระไทยไม่ให้พักเลย อย่าว่าแต่จะเลี้ยงข้าวต้ม ท่านปัญญาท่านมีคำพูดที่คมๆ เวลามีอะไรเกิดขึ้น